สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ GLXtalent กับผมเช สาธิตจาก Leo Global Logistics ครับ เราก็รู้จักเกี่ยวกับตัวแทนออกของกันไปแล้วนะครับ ตัวต่อมาเราจะมารู้จักเกี่ยวกับเรื่องพิกัดอัตราศุลกากร หรือว่า Harmonized Code นั่นเองนะครับ ซึ่ง Harmonized Code หรือว่าพิกัดศุลกากรเนี้ยก็คือตัวที่จำแนกประเภทและชนิดของสินค้านะครับ เวลาที่เราจะนำเข้าส่งออก มันก็จะบอกว่าแต่ละชนิดหรือว่าประเภทของสินค้าจะมีอัตรากรหรือว่าภาษีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวพิกัดศุลกากรนี้ถูกก่อตั้งโดยองค์กร ศุลกากรโลกนะครับ ดับเบิลยู ซี โอ นั่นเอง เพื่อที่ว่าจะทำให้เราได้รู้ว่าสินค้าชนิดนั้นๆ จะต้องเข้า Harmonized Code หรือว่าที่เราเรียกว่าพิกัดอะไรนะครับ เพราะแต่ละตัวจะกำหนด สินค้าออกไปตายตัวว่าแต่ละตัวนั้น ต้องเสียภาษีเท่าไหร่หรือได้รับยกเว้นอากร ครับ เราก็ได้ทราบเกี่ยวกับความหมายของพิธีการศุลกากรกันไปแล้วนะครับ แต่ถามว่าจะทำอย่างไรล่ะ ที่เราจะสามารถค้นหาพิกัดศุลกากรด้วยตนเองได้ ง่ายนิดเดียวครับ เราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมศุลกากรนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คัสตอม ดอท จีโอ ดอท ทีเอช นะครับ ขั้นแรกเลยเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ ขั้นที่สองนะครับ เลือกไปที่เมนูค้นหา พิกัดศุลกากรนะครับ พอเราพบแล้วนะครับ เราก็จะไปคลิกที่ค้นหาอัตรากรนะครับ มันก็จะขึ้นแถบเมนูขึ้นมาให้เราระบุ เลขพิกัดนะครับ เราสามารถระบุเลขพิกัดในระดับ สอง หลัก สี่ หลัก หก หลัก หรือ แปด หลักลงไปได้เลยนะครับ เพื่อจะค้นหาสินค้าของคุณนะครับ หลังจากนั้นคลิกอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ คลิกว่าเราจะเลือกใช้สิทธิประโยชน์อะไร หรือว่าเราจะตรวจสอบดูว่าพิกัดของเรานั้นน่ะ ติดใบอนุญาตของหน่วยงานไหนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ในการช่วยผู้ประกอบการที่อยากจะทราบว่าสินค้าของคุณนั้น อยู่ในลำดับพิกัดอะไร เสียภาษีเท่าไหร่ มีใบอนุญาตของหน่วยงานไหนบ้างที่ควบคุมในการนำเข้าส่งออกครับผม ครับ เราก็ทราบเกี่ยวกับเรื่องการหาพิกัดศุลกากรเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะมาเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่องข้อควรระวังในเรื่องพิกัดศุลกากรนะครับ ข้อควรระวังที่สำคัญข้อแรกนะครับ ก็คือสินค้าหนึ่งชนิดนะครับ การตีความหมายของเจ้าหน้าที่หรือว่าทางกรมศุลกากรเนี่ยอาจมีหลายความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราควรใช้ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านพิกัดอัตราศุลกากรนะครับ เป็นผู้แนะนำหรือว่าเป็นผู้ ค้นหาตัวพิกัดให้เราจะดีที่สุดนะครับ หรือว่าทางผู้เชี่ยวชาญนั้นยังไม่มีความมั่นใจนะครับ ว่าตัวพิกัดสินค้านี้จะเหมาะกับสินค้าชนิดนี้หรือเปล่านะครับ ก็มีทางเลือกสุดท้ายนะครับ ทางเลือกที่สองคือทำเรื่องสอบถามเข้าไปยังกรมศุลกากรนะครับ เพื่อที่ให้ชี้พิกัดออกมานะครับ ว่าสินค้าตัวนี้ คือพิกัดอะไรแน่นอนครับ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ หลังจากที่ได้รับคำอนุมัติจากกรมศุลกากรแล้ว พิกัดสินค้าตัวนั้นๆ จะมีอายุใช้ได้แค่ สอง ปีเท่านั้นครับ